ายที่ดินพี่น้องเนาะก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้กำลัง ซอกหา
แม่น
พี่น้องเนาะ
ผู้ใดที่ต้องการอยากซื้อดินพี่น้องเอ้ย
แม่น
อยู่
อยู่สะหวันนะเขตอันนี้ก็จุดที่ที่ดินอยู่นี่ก็คือห้วยหนองกงแม่นว่า
สะหวันนะเขต
ปางห้วยลงกงแคม
บ้าน
ปาก
คลอง
ห้วยหนองกงแคมคลองเลยพี่น้อง
ห้วยปากห้วยลงกงเลย โอ
ปางห้วย้
ปากห้วยลงกงบ่
ปากห้วยลงกง
แม่น
ปากห้วยหนองกงพี่น้องเอ้ย
โอ้แต่ว่า
จากปากทางเข้ามานี่อีกประมาณจักเมตร
50
50 เมตร
50 เมตรเนาะจากปากทางเข้ามา
ก็ถือว่าบ่ไกล
เออ
เฮาเลนลงมา ทางโฮโมแขงเลนลงมานี่สิอยู่ซ้ายมือหน่อยเนาะ
ซ้ายมือซ้ายมือ
ทางซ้ายมือพี่น้องขออภัยนำทางซ้ายมือเลนเข้ามา50เมตร สบายดี จะ มานี่กะทางทีมงานเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็ได้เดินทางลงมาทาง สะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ ก็มีทาง ย้ายเพิ่นคนหนึ่งเนาะเพิ่นก็ติดต่อทางลุงใหญ่ลงมาพี่น้องเอ้ยลงมามื้อนี้ก็ลงมาธุระหรือว่ามาคุยที่ว่าเพิ่นมอบงานให้เฮามอบหมายให้เฮาเนาะให้เฮาเฮ็ดเฮาทำพี่น้องเนาะก็ลงมาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะก็คือว่าทางอ้ายเพิ่นอยากขายที่ดินพี่น้องเนาะก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้กำลัง ซอกหา
แม่น
พี่น้องเนาะ
ผู้ใดที่ต้องการอยากซื้อดินพี่น้องเอ้ย
แม่น
อยู่
อยู่สะหวันนะเขตอันนี้ก็จุดที่ที่ดินอยู่นี่ก็คือห้วยหนองกงแม่นว่า
สะหวันนะเขต
ปางห้วยลงกงแคม
บ้าน
ปาก
คลอง
ห้วยหนองกงแคมคลองเลยพี่น้อง
ห้วยปากห้วยลงกงเลย โอ
ปางห้วย้
ปากห้วยลงกงบ่
ปากห้วยลงกง
แม่น
ปากห้วยหนองกงพี่น้องเอ้ย
โอ้แต่ว่า
จากปากทางเข้ามานี่อีกประมาณจักเมตร
50
50 เมตร
50 เมตรเนาะจากปากทางเข้ามา
ก็ถือว่าบ่ไกล
เออ
เฮาเลนลงมา ทางโฮโมแขงเลนลงมานี่สิอยู่ทางขวามือซ้ายมือหน่อยเนาะ
ซ้ายมือซ้ายมือ
ทางซ้ายมือพี่น้องขออภัยนำทางซ้ายมือเลนเข้ามา50เมตร ประมาณ50เมตรก็สิพ้อที่ดินของเพิ่นเลยถือว่าที่ดินนี่ก็ งามพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่า
กว้างเนาะ
ยอดอยู่หนึ่งมากะแถวนี้เงียบเงียบมีไดเนาะทางหน้านี่สิติดกับปากทางแล้วก็มีเห็นแคมของเลยมีวิวเดี๋ยวเห็น
แม่น
ในแม่น้ำคลองหรือว่าแม่น้ำโขงพี่น้องเนาะบัดทางหลังนี่ก็สิติดทางถงนา
ตลาดเทพทลา
ตลาด
ตลาด
โอ้
ตลาดเทพทลา
เทพารา
ง่ายๆตลาดเทพ้ธดาเพราะว่า
โอ
เออตลาดเทพทลา
แม่น โอ
ตลาดเทพาราพี่น้องเอ๋ย
้ตามที่
แม่น
เนาะ
นะอันนี้ก็ใบที่ดินเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นต้องการขายพี่น้องนี่
โอ้
มันยังคือมีสองใบนี่
มีสองตอนมั้ย
เออมันมีน่ะซ่องใบเพราะว่าดินติดกัน
โอ
ดินติดกันแล้วมันมีซ่องระบบ
้ดินติดกันพี่น้อง
เพราะว่าซื้อซ่องเทื่อ
โอ้อ้ายชื่อดินนี่นะสองตอนเป็น
เออ แม่นซื้อซ่องเทื่อ
บัดนี้แหละเป็นเจ้าของเดียวกันแหละอ้าย มากใช่กันเลยบัดนี้
แม่น
โอ้ดินนี่สองตอน
ถือว่าดินตอนเดียวแต่มีซ่องใบ
ตอนเดียวแต่มีสองใบ
โดย
พอมันซื้อซ่องเทื่อ
ซื้อสองเทื่อ
ถือว่าใบรวมมันคือตัวนี้ทั้งหมดดินทั้งหมดแม่นบ่
บ่ได้รวมเทื่อ
ถ้าได้รวมเป็นตอน
บ่ได้รวมเทื่อ
โอ้เป็นตอน
ตอน
บ่ได้รวมกันเป็นตอนไผ
โอ้
ถ้าว่ามีผู้สนใจนี่
ตอนมัน
แต่ดินมันติดกัน
ดินติดกัน
แต่ว่ามันหั้งมีซ่องใบ
โอ้มีสองใบสมมติว่า
เพราะว่าเพิ่นซื้อสอื้งเทื่อบ่
ดินเน อ
เทื่อ
แม่นเนื้อที่แล้วมันติดกัน
โอ้ถ้าว่ามีผู้สนใจอยากเอาตอนนี้ก็ได้อยากเอาตอนนี้ก็ได้
แม่น
หรือว่าจะเอาไว้ทั้งสองตอนก็ได้
อ๋อหรือว่าจะเอาเบิดเลย
ก็มา
เอาพี่น้องเนาะเฮาก็ ถ้าว่ามีผู้สนใจเนาะหรือว่าในอันเมืองนี่หรือว่าต่างเมืองหรือว่าต่างแขวงพี่น้องเอ้ยเนาะอยากมาอยู่หม่องนี่พี่น้องเอ้ยเนาะแคมคองก็คือเฮาได้เว้าไปนี่แหละเนาะ หรือว่าอยากได้เบิดพี่น้องเอ้ยติดต่อมาทางช่องของลุงใหญ่หรือว่าเฮาก็สิขึ้นเบอร์โทรของอ้ายเพิ่นไว้นำ
โดย
เนาะ
คันว่า
ติดต่อได้ทางสองช่องทาง
อยากแบบซื้อแบบแบ่งขายเป็นตาแมตนี่ก็แบ่งขายได้บ่
ได้
อ๋อ
เม็ดละ 800
โอ้แมต
เม็ดละ800
ตาแมตหนึ่ง800 บาทพี่น้อง ทางพ่อเพิ่นก็แบ่งขายเนาะ
แบ่งขายได้แต่ว่า
ถ้าเอาหมดแล้วถือว่า5 ล้าน
โอ
ทั้ง้เบิดนี่ถือว่า5 ล้าน
แม่น
อ๋อทั้ง
ราคานี่แบบว่าต่อรองบ่หรือว่า
ถ้าว่า ต่อรองได้
อ๋อ
จะลดได้จักหน่อย
อ๋อ
โอ
ลดหลายก็บ่ได้
จะลดได้จัก
ตามราคา
ราคาถูกๆแล้ว
หน่อย
ราคาถือว่า
รวมเบิดทางกัน
ราคาตั้งเมียนซะ
สองที่นี่เป็นเนื้อที่ทั้งหมดนี่เท่าใด
6,700
6,700
6,700 ตาเมตร
แม่น
โอ้ 6,700 ตามเมตร
6,700 ตาเมตรแล้วก็มีเฮือนมีห้อง
มีเฮือนอีก
มีเฮือนอีกมีเฮือนนี่ตั้งเมียนเรียบร้อยแล้วเฮือนนี่นะหาแต่ว่าท่านได้
ติดตั้งถือว่ายังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วก็
โอ
100% 90
คือว่า
แต่ได้ 90% แล้ว
อ๋อ
90% แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังแต่อันโบกกับสาบ เนาะ
โอ้ถือว่าพื้นที่เพิ่นนี่ก็
พี่น้องเอ้ย
ถือว่าคักอยู่พี่น้องเนาะ
เทื่อละ ละเอียดแล้วก็รีวิวชีวิตรีวิวคืนให้เบิ่งให้แหละเป็นเฮือนเป็นศาลอยู่ในสภาพใด
แม่น ทางทีมงานเฮาเนาะ ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเฮาก็สิไปรีวิว
บ่ก่อนเฮาสิไปรีวิวก็ต้องอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาหรือว่า FC เฮาคันว่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึกเฮาอยาก อันบอกเบอร์โทรก่อนเนาะ
อ๋อเบอร์โทรเลยเฮาขึ้นเอาขึ้นหน้าเลย
อยากบอกเบอร์โทรเพิ่นก่อนนะ โดยเบอร์โทรเพิ่นก็ตามนี้เลยลุงใหญ่นี่
เนาะ ใช่
รอเลย แต่ว่า
คันไปบ่ฮอดจอดบ่ถึกก็
ถ้าว่า
โทรมาถาม
สนใจเนาะ
แต่ว่าเอาบ่ทันก็สิขึ้นน้ำหน้ากล้อ่งเลย
แม น
ถ้าว่าเอาบ่ทันเฮาก็สิขึ้นเอานำหน้า คลิปเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เตรียมจดเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
เบอร์โทรเพิ่นว่าจังใดเนาะบาดนี้
ถ้าว่า คือว่า5 5 4 4 7 4 3 1
โอ้
ย้ำอีกทีหนึง
5 5 4 4 7 4 3 1พี่น้องเนาะ
โอ้ตามนั้นเนาะ
ถ้าว่าเอาบ่ทวงบ่ทันเดี๋ยวเฮาสิขึ้นเอาทำหน้าคลิปเฮาให้อันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งโดย
ติดต่อทาง YouTube ก็ได้
โดยหรือว่าติดต่อมาทาง YouTube เฮาก็ได้พี่น้องเอ๋ยเนาะ
ติดต่อหรือว่าเอาบ่ทันก็ติดต่อมาทาง YouTube เฮาติดต่อมาทางช่องลุงใหญ่ก็ได้แล้วลุงใหญ่ก็ประสานกับทางอ้ายเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะจังซั่นก็เฮาไปรอบเลยพี่น้องไป
โดย ว่าเนื้อที่ดินเพิ่น
รอบเบิ่งนำกัน เนื้อที่ดินเพิ่นกว้างหอมเท่าใดเป็นตาอยู่บ่
กว้างหอม ปานใดเนาะพี่น้องเอ๋ย
เอาตรงนี้แล้ว
พ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งที่ดินที่อ้ายเพิ่นอยากขายเนาะพี่น้อง
เฮาสิเริ่มจากหม่องใดไปก่อน
อันทางนี่แม่นบ่
ทางนี้ก็แม่น
อันนี้คือ
หัวพี่น้องเนาะโอ้โห
ดินที่เพิ่น ชุดบ่นี่หาชุดอันตามหัวนี่บ่พอ
สุดหัวนี่อ้าย
ตามหัวนี่
โอ
เทื่ออยู่ในหัวเข้ามาแล้ว
้
ในหัวเขามานี่แม่นที่ดินเพิ่นพี่
เป็นที่ดินเขาหมดแหละ
โอ้ในหัวในที่ที่เฮาย่างตอนนี้แม่นที่ดินของพ่อเพิ่นเบิดเนาะ
น้อง แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
แม่น
พูดว่าเกี่ยวไปตามหัวกุกตาลไปใส่เฮือนพุ่นแม่นบ่ฮะ
แม่นไปพูดตามหัว
ถือว่าหลายเติบพี่น้องเอ้ย
อันนี้เขาก็สิพาย่างไปเบิ่งพื้นที่เพิ่น
ทาง เฮาก็รีวิว แม่น
มันเป็นแบบ
เฮ็ดเป็นโรงงานได้
มันบ่ชื่อมันแวบเข้าไปนี่พี่น้องเอ้ย้
โอ
จับภาพบรรยากาศนี่เนาะ
ถือว่าที่ดินตอนนั้นมาโซนตอนนี้เนาะ
แม่น
มาซิกแซกตอนนี้พี่น้องเอ้ย
กว้างกว้างกว้างพี่น้องเอ้ย กว้างดีเนาะ
อันที่บัดนี้อันปลายพุ่นกับแม่นบ่ฮะหรือว่าคุ้งเท่านี้บ่
แม่นหมดตัวนี้นี่
โอ
อันเพื่อน้ หลังนั้นแม่นของไผซั่น
อันนี้เนี่ยมันของเขาหมดแล้วห้องเช่าเป็นห้องเช่าอันนี้
โอ้เป็นห้องเช่าของพ่อบ่นี่ฮะ มีห้องเช่าอีกพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่ารวมหมด 5 ล้านได้หมดเลย
อันรวมเบิดนี่เลยบ่พ่อ
ถ้าว่ารวมเบิดหาล้านนั้นได้ทั้งอันบ้านเช่าเลย
โอ้
ห้องเช่านี้จะมีอยู่6 ห้อง
มีห้องเช่าอีกพี่น้อง เลย
มีห้องเช่าอีก6ห้อง
6ห้องนี้แล้วเรา2ห้องบ่ทันแล้ว
2ห้องยังบ่ทันแล้ว6ห้องนั่นแล้ว
กว้างดีพี่น้องเอ้ย
กว้างบ่ลุงใหญ่กว้างบ่
ตัวนี้มันเป็นตลาดนี่
เอา วิวไปทางอันมุกดาหารอยู่
พี่น้อง
หารเลยพี่น้อง
ทางนั้นมุกดาหารพี่น้อง
มุกดาหาร คอยจากที่นี่มุกดาหารเลยพี่น้องเว้ย
เอารถตัวได้งามๆแล้วถ่ายเพื่อ
มุกดาหารเลย
ดึงใจลูกค้าได้
และมาวิวข้างนี่พี่น้องเอ้ยทางนี้ติดตลาดแม่นบ่
ติดตลาด
ตัวนี้เป็นตลาดเทพลา
โอ้
ติดตลาด
ท
ที่หลังตลาดเนาะ
เลย
างข้างหลังนี่สิติดกับตลาดเนาะทางนี้เนาะ
ตัวนี้เป็นตลาดเทพลา
โอ้ตัวนี้เป็นตลาด
ที่งามเลยพี่น้องเอ้ย คือว่าทางหน้านี่สิติดกับทางดำแล้วก็ เดี๋ยวเห็นมุกดาหารเลยพี่น้อง
แมน
แต่ทางหลังทางนี้น่ะสิติดกับตลาดเลย เนาะที่ดินเพิ่น แล้วก็มีห้องเช่าอีกก็คือว่าของ
มีห้องเช่า
ห้องเช่า 6ห้องแล้ว
อ้ายเพิ่นนี่เด้อ
ห้องเช่า6ห้องแล้ว
2 ห้องบ่ทันแล้ว
โอ้ ดินเพิ่นนี่กว้างเนาะลุงใหญ่เนาะ
เพื่อ มันมีแผนการเนาะอยากเฮ็ดของเช่าอีกต่อเนาะติดต่อได้นี่
แมน ถือว่าอัน ในหาล้านหัน รวมเบิดทางห้องเช่าห้องหยังเลย
รวมหมดทั้งห้องเช่าทั้งเฮือน
รวมเบิดเลย
ทางเฮือน
หมดเลยบ่ใช่หมด้เลยสิ่ง
โอ
เบิดเลย
ปลูกสร้าง
เบิดที่มีสิ่งปลูกสร้างอยู่นั่นนี่
โอ้
เออ
ว่าหลอนๆเลยเนาะ
อันนี้นะคือ
เอา
หมด
ห้องเช่ายังอีกบ้านหลังนึง อยู่สุดนั่น
แมนบัดนี้อันนี้คือห้องเช่าที่ว่าเพิ่นให้คนเช่าพี่น้องเอ้ยยังอีก เพื่อนเพิ่นอยู่เนาะหรือว่าบ้านเพิ่นอยู่เนาะลุงใหญ่
โดย
ยังอีกหลังนึงพี่น้องเอ้ย
ทางจริงงาเฮาจับรอบๆไปนำเด้อ
โดย
วิวเพราะว่ามันวิวมันงามอยู่แล้ว
แมนถ้าว่าเฮาคอยไปฟังมุกดาหารนี่พี่น้องเอ้ยเห็นมุก
วิวแถวนี้งามอยู่แล้ว
เห็นเลยนี่
แล้วก็มัน
เนาะ สวยงามพี่น้องเอ้ยเหมาะแก่การแบบโอ้ย
สิมา แถวนี้เนาะ
วิวดีพี่น้องเอ้ย
นี่ก็
วิวดีวิวดี
เนาะ
ดินมัน นี่มันจะเจอ เครื่องกลางมันจะเหี่ยว
มันสิเป็น ทำนี่มันสิมาเบอร์อยู่พี่เนาะ
โอ้
เบอร์เขานี่เลย
มันก็ไปแบบนั้น แผนวาด
แม่น
ในใบตาดินเนาะลุงใหญ่ มันก็สิไปแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ก็คือว่าบ้านหลังนั่นก็แม่นพี่เนาะ
อืม
มากวางอยู่แถวนี้
นี่คือเขตแลนเนาะ
ทำเลดีทำเล โอ้ทำเลงามเลยนี่ฮะ
แม่นแม่ เอาดินมาถมนี่ถมที่ถมเฮ็ดหยังนี่
ค่อยจะมาปลูก
เพิ่นจะมาปลูกบัวปลูกนั่นในซื้อนี่ฮะแวนถมได้นี่ฮะ
อ๋อมาปลูก โอ้
คันว่าถมนี่ต้อง
เฮ็ดเพิ่นคู่เมียนนะเพิ่นสิ
แมนแมน
วางแผนเพิ่นสิเครื่องปลูก ถ้าว่า
จะเอาใช้ท่มไปเพราะว่าเราก็จะได้สู้เท่าได้ยังดี
มักเฮ็ด
อืม
บ้านกันหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ยถือว่าเฮ็ดนี่
บ่น้อย
90%แล้ว
แมน 90% แล้วพี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่นกะผู้ บ้านพร้อมที่ดิน
บ้านพร้อมที่ดินแล้วก็
เพื่อ
พร้อมห้องเช่าเลย
แมนพร้อมห้องเช่า
หกห้อง
มาจะสร้างบ้านเดี๋ยวนี้
6ห้องแล้วยังอีก2ห้องยังบ่ทันแล้ว รวมแล้วเป็น8ห้อง
ราคาผ่านบ้านนี่เป็นชิ้นพันในเซ็ตนี่เบิดเท่าไหร่แล้วนี่นะ
อันนี้เหมือน800,000 800,000ปลายนี่แหละ
เบิด
800,000กว่า
800,000กว่าบาทแล้วพี่น้องยังบ่ทันได้แล้วเนาะ
เพราะว่า
คันว่า
เรามันไปจ้างข้างนอกเลย้
โอ นี่บ้านเพิ่นพี่น้อง
อันระเบียบเข้ามาเฮือนที่เข้ามาเลย ในเฮือนในซาน
โดยเอาขออนุญาตบาดคำ
ถ่ายให้พระเจ้าฮู้หมด
ขออนุญาต
นี่ก็คือบัดนี้ก็สิได้เข้าเฮือนรีวิวเฮือนที่เพิ่นอยู่ที่เพิ่นพักให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนี่พี่น้อง พาพี่น้องประมาณนี้พี่น้องเอ้ยมีเบิดทุกอย่าง
เน็ตชิดเลย
เครื่องใช้ของชอย
หาล้านรวมเนาะ
แม่น
หาล้านรวมเลยทั้งห้องเช่า
หาล้านรวมเบิดทั้งห้องเช่าทั้งอันบ้านทั้งเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย
เสร็จเรียบร้อย
เรือนมีช่องห้องนอน
โอ้ ห้องน้ำ
รีวิวไปเลย
ห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
นะ
นี่พี่น้อง เฮือนซานของท้าวพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยประมาณนี้
หาล้านรวมเลยได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งห้องพัก
ล้านรวม
แมน
เนาะหาใจได้ แล้วกันราคาก็ต่อรองกันได้อีก
แมนราคาก็ต่อรองได้เล็กน้อย
น้อย
โอ
เล็กน้อย้
ๆราคานี้มันถึงละ
ถึงชุดๆแล้ว
ด่วนๆเลยติดต่อมาเลยเนาะ
ที่ว่าอยู่ในเมือง
น้องเอ้ย
มาเบิ่ง เนี่ยเรียบร้อย ถือว่า 90% มา
ถือว่ายังแต่
90
แต่งเติมเล็กน้อย
ทางในนี่มีเพดาน
เพดานเทิงกับสาดข้างนอกเนาะลุงใหญ่
ทางในนี่มีแต่เพดาน
ยังเพดาน
โอ้
แล้วก็โบกทางนอกนี่ช่องหน้า
โอ้
เอียแล้วก็ขันชา ทางหน้านี่เท่านั้นแหละที่ซ่อมแซมเพื่อ90 95ละ
โดย
แน่
ถือว่าสำเร็จ ไปได้90หรือว่า 95% พี่น้องเอ้ยทางบ้านทางเฮือน
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเสร็จแล้ว
แม่
เอามาต่อเติมนิดหน่อยได้เลยทั้งเพื่อน แล้วก็ทั้งที่ออกเช่าเพิ่น พี่น้องเนาะ รีบๆเนาะถ้าว่าเขามาเบิ่งคลิปลุงใหญ่อยู่หรือว่าเขามาทั้งสองลุงใหญ่มีผู้สนใจพี่น้องเนาะ ให้ติดต่อมาเลยก็คือเบอร์โทรลุงใหญ่ได้ บอกไปแล้วเนาะก็คือ
ครับ
โดยเนาะ ก็คือว่าเบอร์โทรนี่ลุงใหญ่ก็ได้บอกเท่านึงถ้าว่าสนใจนี่เอาอีกพี่น้องเนาะญาติว่าพังน้ำบ่ทันผู้กำลังเข้ามาเบิ่งก็ญาติว่านั่นเนาะอันนี้ก็คือเบอร์โทรเพิ่นนี่ก็554พี่น้อง47431 554 47431พี่น้องเนาะ
เบอร์โทรเพิ่นบ่ลุงใหญ่
เบอร์โทรทางเจ้าของเพิ่น
เจ้าของที่ดินเพิ่น
ที่ดินเพิ่นและพร้อมเพื่อนแล้วก็ทางห้องเช่าถ้าว่าเข้ามาหรือว่าติด
ถ้าว่า โดย ถ้าว่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึกทักมาทาง
ทางช่องเฮา
เฟซทางไลน์ของช่อง YouTube เฮาได้เนาะลุงใหญ่
โดยเข้ามาทางเฟซทางไลน์ทางเบอร์เฮาก็ได้พี่น้องเนาะให้ติดต่อเข้ามาแล้วก็เฮาก็สิ
โดย
หรือว่าไป
ได้ประสานกับเพิ่นอีกเทื่อนึง
มาบ่ถูกหยังก็ไปหาลุงใหญ่ลุงใหญ่สิพาแล่นมาเลยที่ดินตัวนี้เนาะที่ดินกำลังงามพี่น้องแล้วก็มีทั้งพวก
แมน วิวดีเงียบดี
เฮือนเนาะเพราะว่าทางหน้านี่เฮาเดียวไปวันนี้ก็สิเห็นทางฝั่งมุกดาหารเลยเพราะว่าติดทางดำเข้ามาแค่50 เมตรพี่น้องเอ้ยเนาะ
แมนถือว่า วิวงามเนาะวิวงามเนาะ
ทางหลังไปทางนี้นี่แม่นตลาดติดกับตลาดพี่น้องเนาะ สนใจเนี่ยติดต่อกันเข้ามาพี่น้องเนาะรีบๆเนาะถ้าว่าลุงใหญ่มีเงินลุงใหญ่เอาก่อนได้ <laughs> เนาะฮะ รีบๆเด้อพี่น้องเด้อติดต่อเข้ามาถ้าว่าติดต่อทางเพิ่นบ่ได้ก็ หรือว่าติดต่อทางเบอร์โทรเพิ่นบ่ได้ก็ติดต่อมาทางช่องลุงใหญ่ได้พี่น้องเนาะทางเฮาก็สิพาพี่น้องเข้ามาพื้นที่อ้ายเพิ่นนี่เลย พามาเลย
มาเว้ามาโอ้มาลมนำทางอ้ายเพิ่นเลย
โดยราคาคือเพิ่นตั้งมีแล้วเนาะ
แมน
5 ล้าน
5 ล้านนี่
ต่อรองได้
ถือว่า ต่อลงได้เล็กน้อย
เล็กๆน้อยๆ
เนี่ย
แมน
ชื่อว่า5 ล้านนี่มันยังอยู่น้ำเดินนี่เอาไปเบิดเลย
หมดเลยสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดมอบเลย
นับ สิ่ง
โอ
ปลูกสร้าง้ทั้งเบิดถือว่ามอบให้เบิดเลย
เบิดเลยพี่น้องเนาะ
ถ้าว่าแบ่งค่ายกับแบ่งถ้าว่า
โอ
ถ้าว่า
มีผู้ยักซื้อเป็นตอนแล้วคิดเป็นเม็ด 500 เม็ดละ800
มีผู้อยากซื้อ
โอ้แมตละ800
ขอโทษ
บาทต่อหนึ่งตาแมตพี่น้องเอ้ย
ชื่อว่า อยากซื้อเป็นตอนที่ว่าตอนนี้มันถือเพื่อนตอนนั้นมันถือคือห้องเช่าแบบนี้เนาะ
ขอย้ำเห็นขอย้ำเนื้อที่เนี่ยมันมีเท่าไหร่ก็รวมเบิดเราทั้งหมดเลยนะทั้งหมดทั้ง
6,700 ตาเม็ดรวมทั้งหมด
รวมทั้งเบิด
รวมเนื้อที่ทั้งเบิด2ใบบ่
ซ่องใบ
2ใบ
ใบ
6,000
แต่กี้มัน
6,000
เป็นสองตอนอะไรอ้ายเพิ่นชื่อเอาเบิด
แม่
แต่กี้มันเป็นดินสองตอนพี่น้องมันก็เต็มสองใบแบบนี้เนาะบัดนี้อ้ายเป็นชื่อเอาเบิดเพิ่นก็เลยรวมใส่ตาเดียวหาแต่ว่าเฮาจากชื่อเวียดเป็นตอนก็ได้อยากแบ่งขายเป็นเม็ดก็ได้
เป็นเม็ด
เม็ดละ
แล้ว
ก็ได้
800
แต่
เม็ดละ800 บาท
แม่น
ต่อหนึ่งตาเม็ด
แล้วแต่แบบว่า มูลนะครับเงินน่ะพอว่าซั่นๆเนาะเอาง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
แมน ถ้าว่า
ติดต่อเข้ามา
ต้องการ600 700 เมตรก็คิดตามนั้น
แม่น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 เนาะ
แต่ว่าคันว่าซื้อหลายนี่ บางทีสิถือกลัวจักเนาะลุงใหญ่
ชื่อเบิดเลย
เพราะว่าซื้อเบิดนะถ้าว่าผู้
เนาะ
ถ้าว่า
มีเงินหลาย
ไล่หมดหันขันถ้าถือยกไล่สิ่งปลูกสร้างให้มันก็จะตกอยู่เมตรหนึ่งประมาณ500กว่า
โอ้เพราะว่าไร
ราคาถูกหลายอันถ้าว่าซื้อยก
ถูกหลายถูกหลายถูกหลายถ้าว่าชื่อยกนี่เนาะ
เพราะว่าซื้อยกนี่มันก็สิดีในที่ว่ามันได้
เฮาได้
หลายอย่าง
สิ่งปลูกสร้าง
หลายอย่างสิ่งปลูกสร้างแม่น
เนาะได้สิ่งปลูกสร้าง ได้ทั้งห้องพักได้ทั้งเฮือน
แม่นเบิดเลย โอ้พี่น้องเนาะถือว่าดินนี่ก็ถือว่าคักพี่น้องเนาะมัน
ทำเลดีเนาะลุงใหญ่
ทำเลดีคือว่าติดทางดำเข้ามาแค่50 เมตรเลนเข้ามานี่เนาะติดกับทางดำคือว่ามาปากห้วยเลยพี่น้องเนาะ
แม่น แล้วการ ที่ดินกันนี่ก็ หลายตาเม็ดเนาะก็อยากให้ย้ำอีกเท่าไรตาเม็ดเมื่อกี้นี่ลืมแหละ
โดย
6,700 ตาเมตร
6,700
พัน
700
6,700
แม่น
700เท่าไร
จะได้แต่เม็ด
700 เมตร
700ตาเม็ดพี่น้องเอ้ย
เนาะ
6,700ตาเม็ดเนื้อที่ทั้งหมด
โดย
เนาะถ้าว่า พี่น้องมัน บ้านใกล้บ้านไกลเนาะสนใจ
หรือว่าต่างแขงเนาะต่างแขงต่างเมืองหรือว่าอยากมาอยู่แถวนี้พี่น้องเอ๋ยยังกำลังว่าคิดค้นหาที่ดินอยู่เนาะเข้ามาเบิ่งคลิปลุงใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ
แมน แมน อยากมาซื้อ
มีโครงการ
โอ
จะเฮ็ด
้
แม่หรือว่ามีโครงการจะเฮ็ดหันเฮ็ดนี่
โรงงาน ก็ได้
หรือว่าห้อง
เพราะว่า
เทื่อดินเฮากว้าง
พัก เนาะหรือว่าเฮ็ดห้อง
ถือว่าดิน
แมน
พักก็ได้
นี่กว้างกว้าง
หรือว่าเฮ็ดห้องพัก
ที่ดินนี่เนาะเหมาะเหมาะพี่น้องเนาะกาจากอันหุ้มหมอแขงมากับโบไก่พี่น้องเนาะจากหุ้มหมอแขง แถวเฮานี่แหละ
จากหม้อแพงมาก็ประมาณ500-600ประมาณนั้นแหละ
500-600 ประมาณนี้แหละ
ประมาณ 500-600 เมตรบ่ฮอด1ลักเนาะ
บ่ฮอดหลัก
บ่ฮอดลักพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า
ฮอดลักพี่น้องเนาะก็ถือว่า
บ่ใกล้บ่ไกลพอดี
ทำเลที่ดินนี่ดีพี่น้องเนาะอย่างที่ทาง ทีมงานเราจับไปเบิ่งเนาะเลาะๆเบิ่งแล้วพี่น้องเนาะถ้าสนใจก็ให้ทักกันเข้ามาพี่น้องเนาะหรือว่าสิติดต่อทางอ้ายเพิ่นโดยตรงพี่น้องเนาะก็คือลุงใหญ่ได้บอกไป
โดย
55447 431พี่น้องเนาะ
ได้ตลอดเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ชื่อพ่อชื่อหยังก็ติดต่อบอกชื่อหน่อย
ชื่ออ้ายชื่อหยังเนาะ
สิใหญ่คือเจ้าหั่นแหละ
ชื่อใหญ่โอ้ยชื่อเดียวกับลุงใหญ่พี่น้องเอ้ย
เออ
ติดต่อมาหาทางอาใหญ่เพิ่นได้
เนาะ หรือว่าติดต่อมาทางหาอ้ายใหญ่เพิ่นหรือ
ตลอด 24ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ YouTube ก็ได้ใหญ่เจ้าของที่ก็ได้
ว่าติดต่อมาทาง ลุงใหญ่ โอ้ยใหญ่กับใหญ่มาพ่อกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใหญ่มีแค่ จะ
มาพ่อกันแล้ว
มีโซ่ความกัน
เบิ่ง
แม่น
เบิ่งก็
ละ
แม่นแม่นแม่น
คืออ้ายกับน้องได้ตรงไง
แม่นแม่นแม่น
คืออ้ายกับน้องอะไร
จะใกล้เคียงกันเนาะ
คือว่า
เนาะ
ใหญ่กับใหญ่มาชนกันนี่สิมีโชคใหญ่เลยพี่น้องเนาะ
ใหญ่ตัวใหญ่ร่วมกันบ่
โดยอ้าวถ้าว่าติดต่อทางอ้ายใหญ่เพิ่นก็มี55447 431พี่น้องเนาะถ้าว่าสิติดต่อมาทางลุงใหญ่ก็คือ
โดยถ้าว่าติดต่อบ่ได้ แมน
พี่น้องเคยได้เข้าเบิ่ง
ชอบ
ในเฟซในไลน์เนาะเพราะว่าอยู่ในหน้าช่องมันต้องมีอยู่แล้วเนาะ
เนาะ โดยทางเพจทางไลน์ทางช่องของลุงใหญ่เนาะ ว่าช่องลุงใหญ่ก็ได้ถ่ายลงไปแล้วก็ติดต่อมาทางช่องลุงใหญ่ก็ได้เนาะถ้าว่าติดต่อทางอ้ายใหญ่เพิ่นบ่ได้ หรือว่าสิติดต่อทางอ้ายใหญ่โดยตรงก็คือลุงใหญ่บอกไปพี่น้องเนาะ55447 431พี่น้องเนาะ
โอ้ลมกันได้
โอ้ลมก็ได้พี่น้องเนาะสอบถามกันได้
ถือว่าโอ้ลมกัน แล้วยังบ่คักบ่แน่อยากมาเบิ่งบัดนี้
มาเบิ่งลุงใหญ่สิพามาหรือว่าอยากติดต่ออ้ายใหญ่เพิ่น
แม่นไปบ่ฮอดจอดบ่ถึกทักมาทางลุงใหญ่ได้
มาเลยเนาะ ถามมาเลยพี่น้องเนาะวันนี้ก็ทางเฮาก็ได้มารีวิวทางนั้น
เนื้อที่ดินนี่อยู่ ป่าห้วยลงกง
ปากห้วยนก
ป่าห้วยลงกงขึ้นกับบ้านโพนสวรรค์
บ้านโพนสวรรค์
โพนสวรรค์เลยขึ้นกับบ้าน
ใกล้ๆกับมันห้องการไฟฟ้าแขวง
โอ้ใกล้ๆกับห้องการไฟฟ้าแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
แล้วจากอันไกลจากอัน อย่างอันน้ำโขงนี่มาจากเม็ดมา
ถ้าคิดเป็นน้ำคลองมานี่ก็ประมาณ130 เมตรประมาณนั้นแหละ
ประมาณ100ปลายเนาะ
เมตร
แต่ว่าเฮาเดียวด้วยตาเฮานี่เห็น
แมน
เนาะเห็นฮอดมุกดาหารพี่น้องเลยเนาะ
จากแคมคลองมานี่นะประมาณนั้นแหละ
ถือว่า วิวงามทำเลคักสิเนาะถือว่าเฮาอยากเฮ็ดแบบโครงการบ่มีห้องพักห้องหยังก็ถือว่าเหมาะทีนี้เนาะเพราะว่าห้องเช่าอ้ายเพิ่นก็มีไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เฮือนคือหลังนี่แหละพี่น้องเนาะเอามารีวิวให้เบิ่งถือว่า 95% แล้ว
แม่น
เนาะ ถ้าว่าสนใจพี่น้องเนาะรีบๆเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าต่างแขกหรือว่าต่างเมืองพี่น้องเอ้ย อยากได้เนาะ
ต่างประเทศก็ได้มี
ต่างประเทศก็ได้พี่น้องมีโครงการ
จะมาเฮ็ด ธุรกิจ
นี่ติดต่อมาเลย
ดินกว้างอยู่
นี่ที่ดินเนาะหรือว่าอยากได้
อยากได้ไปทั้งสองที่ก็ได้
ว่าจะได้ตอนนึงพี่น้องเอ้ยเอาก็มาคุยกันหรือว่าจะได้ตอนนี้เนาะหรือว่าจะได้ร่วมเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
หรือว่าจะได้ไปตามเม็ด
โดย
ก็ได้
คุยกันได้พี่น้องเนาะ
เบิ่งเนื้อที่
แค่
เบิ่งเนื้อที่
ช่องใบเนื้อที่แต่ติดกัน
โอ้สองใบนี่เนื้อที่ติดกันพี่น้องเลยเนาะ
เพิ่นชื่อ คนละเทือ แต่ว่าเป็นเจ้าของเดียวเนาะ อ้ายนี่ มีแบบมอบหมายเรียบร้อยแล้วป่ะมีกับบัญชีเรียบร้อย
มีใบมอบกรรมสิทธิ์ซื้อค่ายมอบกรรมสิทธิ์ครบถ้วนเพียงแต่ว่าผู้ใด
มีมอบเรียบร้อยแล้ว ชื่อเนี่ยต้องโอน
ผู้ใดจะซื้อแล้วโอนเป็นชื่อผู้ซื้อ เลย
โอเค
ถือว่าบ่มีปัญหาอย่างมีแต่โอนชื่อผู้ซื้อเรียบร้อย
บ่มีปัญหาพอดินครอบทองละดินซื้อค่ายมี
แม่น
เอกสารครบถ้วนหมดแล้ว
มีหลักฐานเลยนี่ ขอบทองเรียบร้อย
บ่แม่นดินนำใช้บ่แม่นนั้นดินกรรมสิทธิ์ดินใบครอบทองละ
เอกสารครบเรียบร้อยพี่น้องเนาะ อีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะถ้าสนใจพี่น้องเนาะให้ ติดต่อมาทางอ้ายใหญ่เพิ่นเนาะมื้อนี้ใหญ่กับใหญ่มาพ้อกันพี่น้อง
แม่น
ก็คือว่าลุงใหญ่ก็ได้แล่นเข้ามาหาอ้ายเพิ่นเนาะเบอร์โทรติดต่อเพิ่น55447431พี่น้องเนาะ55447431เดี๋ยวเฮาสิเอาขึ้นน้ำหน้าคลิปเฮานำ
แมนโทรหาอ้ายเพิ่นได้ตลอดทุกเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะใครสนใจ
เนาะ เข้ามาทางช่องลุงใหญ่ลุงใหญ่เป็นธุระให้เรียบร้อยพี่น้องเนาะให้ลุงใหญ่พามาเบิ่งเลย
โดย ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึกทักมาทางเฟซทางไลน์
แม่ จ้า
ทาง YouTube เฮาพามาหาทางอาใหญ่เพิ่นโอ้ลมเจรจากันได้พี่น้องเอ้ย
โดย เนาะ กะสิเฮากะสิออกไปทางนอกอีก
โดย
จังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมา ถ่ายรีวิวทางหน้า
ทางหน้า
บ้านเพิ่น
หน้าเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าทางนี้เพิ่นได้โบกได้สาบ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยยังแต่ล้านยังแต่ข้างทางหลังพุ่นเนาะ แม่นความเพิ่นว่าได้ 95% พี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้ นี่บ้านเฮือนของเพิ่นพี่น้องเอ้ย ถือว่าแล้วไป 95% แล้ว ยังแต่ฝั่งทางนั้นที่ยังบ่ทันแล้ว โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่ามีพ่อแม่พี่น้องเฮา FC เฮาท่านใด บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศหรือว่าต่างแขวงเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็อยากซื้อดิน ที่ดิน ที่ดินพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สนใจทักมาทางเฟซทางไลน์ของบ่าวคำไพได้ หรือว่าอยากโอ้ลมกับทางอ้ายใหญ่เพิ่นก็มีเบอร์โทรให้พี่น้องเอ้ย ก็คือทางเฮาก็ได้สิเอาขึ้นอีก ขึ้นหน้าจอคลิปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพื่อการติดต่อเนาะ ถ้าว่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถืกก็ทักมาหาพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ ก็คือได้โอ้ได้ลมกัน หรือว่าได้รีวิวที่ดินนั่นแหละ ให้พี่ให้น้องเฮา ให้ FC เฮาหลายๆท่านก็ได้ฮับฮู้เนาะ แต่ว่าถ้าว่ายังบ่คักบ่แน่ หรือว่าต้องการอยากซื้อ หรือว่าอยากมาเบิ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็โทรมาทางเบอร์โทรของอ้ายใหญ่เพิ่น หรือว่าไปบ่ฮอดเนาะ จอดบ่ถืกบาดนี้ พอได้เห็นแล้วคิดอยาก โอ้ย อยากไปเบิ่งว่ามันกว้างหอมส่ำใด อยากมาเห็นแบบด้วยตาเจ้าของพี่น้องเอ้ย ก็ทักมาเนาะ ทางเฟซหรือว่าทางไลน์บ่าวคำไพได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้พาพี่พาน้องเฮามาหาทางอ้ายใหญ่เพิ่น มาเบิ่งด้วยตนเองพี่น้องเอ้ยเนาะ พอประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่า FC ท่านใดก็อยากซื้ออยากได้ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ก็ทักมาตามเบอร์ โทรมาตามเบอร์เด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็สิพอประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็คือว่าได้มารีวิวที่ดินเนาะของอ้ายเพิ่น เพิ่นต้องการจะขายดินพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้ ก็สิขอโตกลับซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่ามี FC ท่านใดเนาะสนใจพี่น้องเอ้ย อยากให้มาถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สิได้มาอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่น้องเอ้ย